ทุกคนเจ้าของช่องมันอู้งานมันขี้เกียจพูดใช่ฉันถือกล้องด้วยฉันไม่ได้ค่าตัวอะไรแล้วแต่บาทเดียว
แล้วไม่เป็นแม่บ้านบริษัท
ไม่ได้คิดเงินเดือนเดือนละแสนนะเว้ย
โอ้ยเงินเดือนเยอะกว่าซีโอ
ผมบังความสวย
สุดปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอาเรสุด
พี่คิวเงียบมากเลย
อะไรนะ
พี่คิวเงียบมากเลยค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรครับ
เมื่อกี้นะคะเราเจอซากฟอสซิลนะคะ นี่ซากฟอสซิล
ไหน
ไอ้ซากฟอสซิล
ใช่มันคือซากฟอสซิล เดินหาซอยสยามซอย2ซอย3
ไปเพื่ออะไร
ไปเพื่อจะไปถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ตู้สติกเกอร์ไง
แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนถูกไหม
ใช่ นี่มันอยู่ในนี้ นั่นไง คนเยอะมากเลยค่ะทุกคน คนเยอะมากเลยอ่ะ ต้องทำยังไงหรอ
แล้วหน้ากูยังเด่น
เนี่ยหน้ามันก็ขาวอยู่คนเดียวเนี่ย
แต้มอยู่ตรงกลางพอดี
เออ
กลางแฟลชอะ
แฟดมันออกพอดี แล้วดีใครเนี่ย อีหัว
<laughs> ตอนหลังมากเธอ ภูมิใจมากเลยค่ะได้เรื่องมาแล้ว
ไอ้หน้าขาวอยู่คนเดียวไหม ไปตัดตอนไปแล้ว
มึง แล้วก็ติ้งจะหมุนไปรอบด้านเลย
รับได้
หมุนไงหมุนไง
เดี๋ยวขอรูปพี่กดได้เลยเอาไปเป็นรูปปก
ไว้ทำเล็บเท้าเล็บมือหน่อยไหม
สอนนี้แปลก
ใช่
มันให้อ่านครับ
นี่นะจะมีตรงนี้ด้วยทุกคนแต่ว่า เราไม่เดินเพราะว่า
เหนื่อย
คนแก่เขาจะบ่นนะคะ นี่คนแก่ที่หนึ่ง พี่คิวมีอะไรจะพูดไหมคะ
อะไรนะ
มีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ตื้อหมดแล้ว
<laughs>
ไม่เห็นหน้าเลย
ได้เอ เห็นทางออกไหมคะ ว่าไป สวนเบญจกิติกันแล้วนะคะบ๊ายบาย
อากาศดี
ถึงแล้ว
ล่องลอยมากเลยอ่ะกูอยากกระโดดลงไป เหนื่อย
มันถึงสักที
เย้ถึงสักที
ถึงสักที ตรงไหนที่เขาถ่ายรูปกันมันมีสะพานตรงไหนนะ
มันต้องเข้าไปข้างในปะ
ตรงนู้นปะ ไปจ็อกกิ้งไหม จ็อกกิ้งนะจ็อกกิ้ง
ตอนนี้ตัดส้นเท้ากูออกไปเลย
ไม่ใช่ run jogging
บอกเลยว่ามันเหนื่อย
กลัวเขาเหนื่อยจากเมื่อวานวะ
เหนื่อยจากเมื่อวานด้วย
เออก็น่าจะเกี่ยว แค่นั่งรถอยู่
ไอคิวก็เหนื่อยจากเมื่อวาน
ไม่เป็นไรนะพี่คิว ถือว่าออกกำลังกาย
ได้ไม่มีปัญหา
เมื่อยเท้าแล้ว
แล้วบอกเมื่อกี้ไม่เมื่อย
<laughs> ก็เมื่อกี้ไงอันนี้ตอนนี้
แม่งหยุดทำไม
โกวิ่งเป็นเพื่อนกูเร็ว
เฮียแล้วมึงตัดส้นเท้ากูออกไป
ช่างมันเถอะ เบรกก่อน
เบรกคือ เบรกกิ้งลงน้ำไปเลยนะเหนื่อยมากเลยค่ะ
โกจะโดดลงน้ำเหรอ
ถีบมันลงไป
โกจะเป็นแตงโมสองเหรอ เพื่อน ร้ายเพื่อนไม่บอกความจริงว่ามันลงไปยังไง
เรามาในฐานะเพื่อนหรือเพื่อนร่วมชั้น
เพื่อนร่วมชั้น
หรืออะไร
คนอโลน นี่ คนอโลน ฮะ เป็นอะไรเหรอเป็นคนสวย
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
อันนี้เราจะมาเป็นรายการปิ่นโกะแป้งคิวไอ on the run ว่ารัน กูก้าวแข่งกับมึง
เฮ้ยกูเป็นนักวิ่งนะไอ้สัส
กูก็เคยเป็นนะนักวิ่งตอนเด็ก
กูเป็นนักวิ่งนะ
ๆอ่ะกูก้าว เรามาแข่งกันเดินเร็วดีกว่า จะได้ไม่ต้องเหนื่อยการวิ่ง เอาวิ่งสิ นี่มันโกงนี่นะ มันชนกันเกิดการชนกันขึ้น ลัน อ้าวไม่มา โกไม่มา เล่นอะไรกันเนี่ยกูเหนื่อยแล้วนะ จะเป็นคลิปที่ ไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เหนื่อยมาก Say hi
อยากหาที่นั่งแล้ว
วนอีกแล้วค่ะวนอีกแล้วค่ะ คนแก่ก็อย่างนี้แหละค่ะวน
แหมพูดแต่เราไม่เมื่อย
เออมันต้องเดิน
ไม่เมื่อยเรายังมี energy ล้นเหลือ
เชื่อกลับไปหอตอนดึก
ก็คือหลับเลย
จะถ่ายสภาพมันให้
<laughs> ก็จะนอนคุมโปง
นี่ไงเขียนป้ายไว้นะ
เออ
ดูกูไป
ซูมได้ไหม มองไม่เห็นเห็นไหมนะ
ภูมิใจ ซูมเลยซูม ซูมนี่อีกแล้ว
ซูมซูมซูม เพลงใหม่ของเจสซี่คืออะไรนะ
ฮะ
Zoom in zoom out
เพลงใครนะ
โอเคเจสซี่ไง
เจสซี่
ไม่เคยฟังเหรอเพลงเกาหลีอ่ะ
ไม่เคย
โอเคงั้นไม่ต้องรู้เรื่องหรอก
โอเค
<laughs>
เงียบสัก10 นาทีได้ไหม แบบว่าเวลาเขาจะพูดอะไร
พี่บอกให้กูเงียบตั้ง10 นาทีได้ไหม ทุกคนซื้อคนน่าขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดมากไม่เป็นไรจะพูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย พูดให้คนอื่นเขารู้เรื่องหน่อย
สวัสดียังไงเคยรู้เรื่องละ ถึงแล้ว ถ่ายรูปกับป้ายไหม ก่อนจะถึง
เออได้ที่นั่ง
เหนื่อยมากเวอร์
เออได้ที่นั่งสักที
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ยาวนะยาวไปไหนแล้วแม่
ยาวจนท้อเลย ไหนเราขอวีเพย์หน่อยดิ
อะไรปะ คุณตา คุณตากับเด็ก เป็น หัวคือไม่ไหวแล้วหัวเหนียวมากหน้าก็มันมาก มีหนังยางปะ คิวมีหนังยางไหม
ผู้ชายเนี่ยนะสปอนเซอร์ยาสระผมสเปรย์
หนังยาง
สเปรย์ก็ได้ทางยางครับ
ใช่
เอ้ยเดิน เหมือนคนมีแรงหน่อยดิเว้ย อ่ะปล่อยเดินไปคนเดียวไป ทิ้งมันไว้เนี่ย โอ้โห
อยากว่ายน้ำก็ไม่บอกอยากเล่นน้ำก็ไม่บอกเดี๋ยวช่วยถีบ
แป้งปิดคลิปดิเหนื่อยแล้วไม่อยากถ่าย
ทุกคน วันนี้เราจะจบคลิปกันแค่นี้นะคะเพราะว่า เราเหนื่อยกันมากๆแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว เฮ้ๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย